ไม่รับสายเลย
พูดอีกทีได้พูดอีกที
จะหาที่ยังสายไม่รับสายเลยเนี่ยจะหาที่
เออเออลองโทรใหม่ดิโทรใหม่ดิ
สวยนะ
เออเราต้องตื้อตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกได้ เรารักเขานี่เราก็ต้องตื้อนี่
งอนแล้วดาว
งอนแล้วดาว
มาผัว มาผัวอู่เลย
อืม เขา ผัวก็เป็นตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ดาวอะ
ยังไม่ไรอ่ะพ่อ
ฮะ
พ่อไม่ไร
เราเสียใจมากนะ
เนี่ยใจอะพ่อ
ผู้หญิงทำไมต้องมาหลอกคนติ๊งต้องอย่างเรา
ไม่เอาเนี่ยใจอะพ่อ
เห็นเราสมองแบบนี้ไม่น่ามาหลอกเรา
ไม่ ไม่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 จริงจังอะ
เขาเห็นเราติ๊งต้องหรือเปล่า
ไม่
เห็นแฟนเขาเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ
โอ้พ่อดาวนี่ไม่รับสายอะ
โถ่เอ้ย ต้องร้องเพลงแล้วน้ำตาติ๊งต้อง หรือน้ำตาคนบ้า
ดาวไม่รับสายอะ
ดาวจ้าทำไมไม่รับสายอ๊อด
ไม่รับสายอะดาวจะหาที่
อืม
จะพอยังอะโอ้โหเจ้
เออส่งข้อความเสียงไปว่าไง
โอ้โหเนี่ยใจนะดาว
เสียใจเสียใจเสียใจ
ไปโชว์แล้วงอนแล้ว
เออเออเออดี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  พ่อก็ขี้เกียจถ่ายแล้วเมื่อนิ้วโป้งอ่ะเนี่ย
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
โกรธไปเลย
พอแล้ว
ผู้หญิงอย่างนี้
เหนื่อยใจแล้ว
โธ่ ผู้หญิงอย่างเธอพูดตามพ่อไม่ต้องเสียใจ ผู้หญิงอย่างเธอ
นี่จะอูไปรับดาวหรือเปล่าเนี่ย
รับที่ไหนอะเขาไปอยู่กับผัวนู่นภูเก็ตนู่น
ไม่ได้อยู่ที่มองไม่แคร์ครับ
เดอะมอลล์บางแคไหนอะ
รู้ดิอยู่เดอะมอลล์บางแคใครบอก
นู่นน่ะไกลๆบอกไม่แคร์เลยครับพ่อ
เดอะมอลล์อ๋ออยู่เดอะมอลล์บางแคเหรอ
ครับ
เดอะมอลล์บางแคอยู่ตรงไหน
เนี่ยใกล้ๆเพื่อนหนูอ่ะ
มันอยู่แถวไหนอะเดอะมอลล์บางแค
หนูอยากกินใกล้ๆอ่ะพ่อ
ใกล้ลพบุรีป่ะ
ครับ
อ๋อเดอะมอลล์บางแคนี่อยู่ลพบุรี
ครับ
อ๋อ
เหนื่อยใจแล้ว
เสียใจเลยใช่ไหม
เหนื่อยใจแล้วดาวอ่ะ
โธ่ไม่น่าเลย
ไม่น่าไม่เห็นเลยพ่อจะดาวไม่เห็นดาวเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะเห็นได้ไงเขาอยู่กับผัวเขา
โอ้พ่อ
อ้าวพ่อเขาพูดตรงๆไม่อยากให้ลูกผิดหวังเสียใจกับ
ไม่เอาพ่อร้องไห้เลยนะเหนื่อยใจแล้ว
อ๊อดจะไปรักทำไมผู้หญิงมีขาข้างเดียว
ไม่
อ๊อดชอบเหรอ
ชอบ
ชอบผู้หญิงมีผมกี่เส้น
ชอบผัวอู
ชอบผัวโอ๋
จับ
<laughs> นี่ตกลงเป็นเกย์ป่ะเนี่ย
ครับ
เป็นตุ๊ดเหรอ
ครับ
อ๋อยอมรับเลยโถ่เอ้ย
ระวังระวังน่ะ
มายัง ใครอ่ะ
ดาวเจ้
ถามดิทำไมไม่รับสาย
เหนื่อยใจแล้วดาว ร้องไห้นะ
โอ้โห
จ้า
อันนี้วางไว้ก่อนนะหล่น
กางเกง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้โหเนี่ยบ่นถึงดาวตลอดเลยเนี่ยทำไงเนี่ย
เนี่ยไม่พอแล้วเนี่ยโอ้โห
มาปลอบใจเลยมาปลอบใจเลย
ไม่ได้ไม่โหโหแล้วมันหัวดาวแล้ว
บอกนี่เขาไปไหน
อ่ะเบียร์จะจับจ้า
ไปทำโทรศัพท์
จ้า เนี่ย ไม่ได้จ้า
เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลยนี่ติงตองหรือบ้าเนี่ย
ฮะ ต้องเก่งอะดาว บายดีดาว เดี๋ยวแล้วจ้า
ทำไมต้องบิดนะเวลาคุยกับดาวทำไมต้องบิดด้วย
พ่อ อะ ป่า
คิดถึงบอกคิดถึง
จ้าดาวถึง
คิดถึง คิดถึง อยากพาดาวไปกินข้าวบอกงั้น
อยากกินข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วไปไหน
นอนบ้าน
นอนที่บ้าน
ครับ
นอนกี่คน
สองคน
สองคนกับใคร กับดาว
ดาว ครับ
ก่อนนอนทำไง
ว้าว
<laughs> ทะลึ่งแล้วนะว่าวคืออะไร
แบบว่าเฉยพ่อ
ว่าวไปว่าพูด
พูดเฉย
พูดเฉยๆ
ครับ
พอนอนเสร็จปั๊บ
ว้าว
ถอดอะไร
เก่งใน
ถอดเกงใน
ครับ
ถอดไปกี่ตัว
สองตัว
ดาวใส่มากี่ตัว
แปดตัว
แล้วเหลือกี่ตัว
เจ็ด
7 ตัว <laughs> โอ้ถอด2 ตัวเลย
ครับ
ถามดาวกินข้าวยัง
เจ็ดแล้วพ่อ
อ๋อกินแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อกี้ร้องไห้แย่
พ่อ
ไอ้น้ำตาจระเข้
ไอ
<laughs> ไอ้
้